ข้อเข่าเสื่อม อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดสะโพกร้าวลงขา ดูคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ
เดินก็เหินก็ลำบาก
ค่ะ
ปวดสะโพกปวดหัวเข่า
ปวดปวดข้อปวดหลังมันล้าวไปทั้งตัว
ค่ะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขา
ถ้ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา หรือเป็นข้อเข่าเสื่อมบวมนะคะ หรือมีอาการปวดร้าวลงขานะคะ หรือเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท มีอาการปวดคอบ่าไหล่หรือปวดตามร่างกาย สามารถทานดีบูเน่ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะออมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะว่ามีหลายท่านเลยที่ทานดีบูเน่ไปแล้ว มีอาการดีขึ้น เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณอ้อดีบูลนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับคุณแม่จำปีนะคะ ที่มีปัญหาปวดเข่าค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณแม่ด้วยกันค่ะ ว่าคุณแม่มีอาการยังไงบ้างนะคะ แล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ คุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าอาการให้ฟังนะคะ ว่าคุณแม่มีอาการปวดตรงไหนบ้าง
ตอนแรกก็ปวดสะโพกค่ะ ปวดสะโพกปวด
ค่ะ
เดินก็เหินก็ลำบาก
ค่ะ
ปวดสะโพกปวดหัวเข่า
อืมค่ะ
เดินไปไหนเดินในบ้านก็ ลำบาก เสียงหัวเข่าก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ค่ะ
ปวดทรมาน ลุกนั่งก็โอยนอนก็โอย
<chuckles>
<laughs> มันปวด
อืม
หนึ่งจน เย็น ตอนกลางคืนก็ปวดเย็นชา
ค่ะ
ก็พอดีก็ลูกเห็นก็เลย ซื้อ ดีบูนมาให้ทาน
ค่ะ
พอทานแล้วก็ ปวดสะโพกปวดหัวเข่านี่ก็ว่าดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เวลาเราเดินเหินอะไรก็สะดวกสบาย เสียงหัวเข่านี่ก็ไม่ได้ยินเสียงที่มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเนาะ
ค่ะ
พอ กินแล้วก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้กินดีบูนมันปวดอย่างจับใจเลยแหละ
อืมค่ะ
พอทาน ดีบูนแล้วก็ ดีหาย ทำเดินเหินอะไรก็สะดวกสบาย ไม่ปวดไม่อะไร
ค่ะนะคะค่ะวันนี้คุณแม่บอกว่าหลังจากทานดีบูนไปนะคะก็รู้สึกว่าตัวเบาสบายขึ้นนะคะไม่ปวดนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาชงดีบูนให้คุณแม่ทานกันเลยตรงนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าดีบูนของแท้กล่องสีเขียวนะคะภายในกล่อง มีกี่ซองนะคะแล้วก็สีอะไรนะคะเดี๋ยววันนี้อ้อชงให้คุณแม่ทานเลยนะคะค่ะใน1กล่องของเรานะคะแกะของแท้เลยนะคะค่ะจะมีชนิดผงนะคะเป็นแบบผงเลยเข้มข้นชงทานนะคะ1กล่องจะมี5ซองแบบนี้นะคะเดี๋ยวชงให้คุณแม่ทานวันละ1ซองนะคะหลังอาหารเช้านะคะวันละ1ซองเลยค่ะ ใส่น้ำนะคะประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วเราก็จะเทนะคะดีบูน1ซองลงไปนะคะ เป็น สีเหลืองนะคะอ่อนๆทานง่ายมากนะคะแล้วก็มีรสชาติมีกลิ่นหอมนะคะไม่กลิ่นฉุนนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ได้ลองทานให้ดูเลยตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ทานเลยค่ะค่ะ คุณแม่ทานได้เลยนะคะคุณแม่ทาน ค่ะคุณแม่ทานเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ค่ะมี
หอมหวาน
หอมหวานรสชาติไม่ขมใช่ไหมคะ
จ้ะไม่ขมค่ะ
ไม่ขมนะคะค่ะทุกท่านนะคะที่มีปัญหาปวดเข่านะคะเหมือนคุณแม่ค่ะทานดีบูนได้เลยนะคะโทรสั่งซื้อเบอร์โทรที่คุณอ้อนะคะค่ะโชว์อยู่ด้านบนนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพ่อนะคะที่มีอาการปวดข้อนะคะปวดสะโพกกล้ามเนื้อแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะเราจะมาพูดคุยนะคะ สัมภาษณ์คุณพ่อกันค่ะว่าทานแล้วนะคะทานดีบูนแล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อแนะนำชื่อแล้วก็อายุนะคะ
ครับผมร่อน ชื่อร่อนครับอายุ62ปี
ค่ะคุณพ่อก่อนหน้านี้คุณพ่อมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก็ปวดตามข้อตามหลังปวดข้อปวดหลังมันล้าวไปทั้งตัว
ค่ะ ค่ะแล้วคุณพ่อได้มาพบกับดีบูนได้ยังไงคะ
ก็พอดี ลูกสาวเขาซื้อมาให้ทาน
ค่ะ
ค่ะลูกสาวได้ทานดีบูนมาก็รู้สึกว่า
ได้ทานดีบูน ค่ะ
มีอาการดีขึ้น
ค่ะ
ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวเบาเนื้อเบาตัวไป เยอะเลยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ทานนอนหลับดีนอนหลับสบาย
นอนหลับดีไหมคะ ค่ะตอนนี้ปวดเข่าอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ดีขึ้นเยอะไหมคะคุณพ่อ
เยอะ อยู่
ค่ะ ก็
ตั้งแต่ทานดีบูนมารู้สึกว่าอาการ ปวดเข่าปวดหลังเนี่ยก็ มันจะดีมาตามลำดับประทับใจมากเลยครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาชงดีบูนให้คุณพ่อทานกันเลยนะคะในตอนนี้เลยค่ะนะคะเราจะได้มาดูกันค่ะว่าดีบูนนะคะ มีลักษณะข้างในนะคะในกล่องเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะชงให้ทานกันเลยค่ะเป็นสูตรเข้มข้นชนิดผงนะคะค่ะ ค่ะดีบูนนะคะเป็นกล่องสีเขียวค่ะ ในหนึ่งกล่องนี้มี5ซองนะคะเป็นสูตรเข้มข้นแล้วเราก็จะแกะของแท้เลยนะคะให้คุณพ่อทานกันนะคะค่ะ ของแท้เรานะคะ1กล่องจะมี5ซองนะคะ แล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อทานเลยค่ะคุณพ่อทานเลยนะคะ ทานให้ทุกท่านดูเลยนะคะ คุณพ่อทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อทานแล้วค่ะ
รสชาติดีเลย
ก็นะคะวันนี้คุณพ่อก็ได้ทานดีบูนให้เราดูกันเลยตรงนี้นะคะแล้วคุณพ่อก็บอกว่า รู้สึกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะคะในการทานดีบูนค่ะอาการปวดต่างๆนะคะไม่ว่าจะปวดข้อปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขานะคะปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่างๆก็ดีขึ้นนะคะทุกท่านค่ะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วมีอาการปวดอย่างที่คุณพ่อเป็นนะคะสามารถสั่งซื้อดีบูนนะคะได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทองอายุเท่าไหร่คะ
จันทองจ้ะ 60 60 66ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะคุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้ก็หาหมอ
<laughs> อืม ค่ะ
ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นนะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งเราก็มันก็ปวดอีกเลยมาดูโทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งยามากิน
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ ดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นนะ
ค่ะคุณป้าได้ลองทานไป1กล่องแรกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างลองทานไป1กล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าค่อยชั่ว
ใน1กล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะทุกท่านนะคะได้ชมวิดีโอแล้วหลายๆท่านนะคะทานดีบูนผงนะคะสูตรเข้มข้นของเราไปแล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยวันนี้นะคะอ้อก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านเลยค่ะว่าทานดีบูนเน่ของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะกล่องนี้ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะทุกท่านที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูเน่นะคะกับคุณอ้อโทรเบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าได้ของแท้ 100% อย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมโทรมานะคะ